กลับบ้านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวแบบนี้จะให้ธรรมดาได้ยังไงล่ะครับ ปีนี้ได้มาหาพ่อตาแม่ยายพาเมียกลับบ้านมาอยู่สัก4 วัน วันนี้ก็ต้องจัดเมนูพิเศษพิเศษหน่อยครับ นี่อุตส่าห์ได้หมูมาทั้งตัว แถวบ้านผมกาฬสินธุ์เขาเรียกว่าหมูกี้เป็นเหมือนหมูป่าครับ แถวบ้านพี่ๆเรียกว่าหมูอะไรครับแบบนี้ได้เวลาครับถลกหนังควานไส้เอามาหมูหันดีกว่า สีสันหน้าตาอาจจะดูไม่เข้าทีครับ แต่ผมรับรองไม่ผิดหวังจริงๆ ไม่เชื่อพี่ๆลองฟังเสียงนี้ดูครับ
กรอบแล้ว
ต้องอีโต้ดิ
เป็นไงล่ะครับ เสียงยังกรอบขนาดนี้รสชาตินี่ไม่ธรรมดาครับ หมักเองกับมือ ถึงแม้หน้าตาอาจจะดูไม่น่ากินนะครับ แต่เป็นการทำหมูหันครั้งแรกเท่านี้ก็สุดยอดมากๆแล้วครับ หมูกี้ตัวนี้ผมทำตั้งแต่บ่าย 3กว่าจะได้กินเกือบ2 ทุ่มครับ แต่ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่ากินอร่อยกินได้ทั้งครอบครัว ถึงเวลาเราก็มาล้อมวงครับ นี่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาครับทำงานเก็บเงินเหนื่อยๆมาทั้งปีก็เพื่อการนี้เนี่ยแหละครับ มีความสุขมากๆแล้ว สุดยอด verygood